ชอบมองตาชอบทำให้เพลอทำให้คิดไปไกลชอบมาคุยมาทำเป็นยิ้มทำมันคนรู้ใจทั้งที่เธอไม่คิดอะไรหรอกฉันแค่พยายามบอกปืนหัวใจมาตลอดฉันชอบเธอพยายามที่จะไม่คิดยังไม่ทันหายใจก็มีเธอไม่อยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ทำไงปืนหัวใจไม่ได้หรอกวันนี้ฉันคงต้องบอกคำที่ฉันเก็บไว้ ผิดบ้างไหมที่ใครคนหนึ่งจะรักเธอ อยากจะให้เธอช่วยเห็นใจ
สวัสดีค่ะ น้องนิ้งโพนี่นิ้งค่ะ วันนี้นะคะน้องนิ้งก็มาร้องเพลงให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์กับงาน DARADAILY ค่ะ แล้วก็กับพี่ๆ tossagirls กับ kpangle ค่ะ จะไปชมภาพบรรยากาศกันเลยนะคะ ไปชมกันเลย
ยืนค่ะ น้องมิกจะเป็น maid คาเฟ่ หา ได้ไปเจอ maid คาเฟ่จะเข้า maid คาเฟ่ เอาไปละ เข้าไปทำงาน ขอ
กลับเข้าสู่ช่วงกิจกรรมบนเวทีอีกแล้วค่ะ และยังคงอยู่กับเราสองคนนะคะเจนนี่และก็ทันนี่
ค่ะ
เอาละค่ะในช่วงเวลานี้นะคะ อย่างที่ได้สัญญากันไปไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า เวทีแห่งนี้จะลุกเป็นไฟ
ใช
เพราะว่าเรามีศิลปินนะคะ
่
ทั้งศิลปินหน้าใหม่
อ่า
ทั้งศิลปินที่เรียกได้ว่าเอ่อเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์เขาจะมาปลุกเวทีแห่งนี้นะคะ ให้มีความสดใสแล้วก็น่ารักด้วยนะคะ
วันนี้นะคะจัดให้กันแบบเต็มๆเลยค่ะ มีศิลปินสี่ท่านนะคะ มีน้องโพลี่นิงค่ะ น้อง เค พี Angel นะคะ น้องฟังฟังทศเกิลและน้องเนเน่ทศเกิลนะคะ ซึ่งเป็นศิลปินค่ะ จากค่าย whiteline อ่าค่ายนี้นะคะเป็นค่ายของคุณเก่งทัชยะ
โอ้โห อ๋อ
อ่า อ๋อเลยใช่ไหมคะ
อ๋อเลย
นะคะก็เป็นแบบน้องๆรุ่นใหม่นะคะ ที่คุณเก่งเนี่ยอยากจะปลุกปั้นนะคะเพราะฉะนั้นเวทีของเราค่ะเป็นอีกหนึ่งเวทีนะคะ
โอ้โห
ที่จะช่วยกันส่งเสริมนะคะ ให้กับเด็กไทยของเรานั่นเองอ่า
เอาล่ะ เดี๋ยวในช่วงเวลานี้นะคะ หลายๆคนอดใจรอมากันตั้งแต่เที่ยงแล้ว
จ้ะ
ยันตอนนี้นะคะ ศิลปินของเราก็พร้อมแล้วล่ะที่จะมาสร้างสีสันแล้วก็มาโชว์นะคะ
ค่ะ
ทั้งร้องทั้งเต้นให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมกันค่ะ เอาเป็นว่าในช่วงนี้ค่ะ ขอเสียงต้อนรับนะคะ กับศิลปินค่าย whiteline
สวัสดีค่
น้องนิงโพนินิงค่ะศิลปินจากค่าย whiteline มิวสิกค่ะ ชอบมองตาชอบทำให้พลาดทำให้คิดไปไกลชอบมาคุยมาทำเป็นยิ้มทำมันคนรู้ใจจากที่เธอไม่คิดอะไรหรอกฉันแค่พยายามบอกเตือนหัวใจมาตลอดฉันชอบเธอพยายามที่จะไม่คิดยังไม่ทันหายใจก็มีเธอไม่อยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ทำไง เตือนหัวใจไม่ได้หรอกวันนี้ฉันคงต้องบอกคำที่ฉันอยากได้เลยเลย ผิดมากไหมที่ใครคนหนึ่งจะรักเธอ อยากจะให้เธอช่วยเห็นใจ ให้อภัยฉันหน่อยสักแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะให้อภัยฉันหน่อยเพราะการที่ฉันแอบรักพอมีหวังน้อยได้ไปเลยน้อยเพราะว่ารักเธอร้อยเปอร์เซ็นต์ไงหวังว่าเธอจะเข้าใจ ส่งออกความคิดนิงกี้ให้ดังไปนั่นมันมาจากความรู้สึกที่อยากจะรู้ความจริงจะคิดไงอู้ ก็ไม่อยากได้ยินคำว่าจากปากใครแค่อยากได้ยินมาเจอและคิดถึงฉันเหมือนกันทุกวันไงอุ๊บ อยากให้เธอตั้งใจฟังฉันก่อนวันนี้ฉันมีความลับในใจอะไรที่ฉันอยากจะบอกอุ๊บ เธอไม่รู้ว่าเธอจริงจังหรือแค่หลอกแล้วมาทำให้ใจฉันสั่นฉันไม่ดูอาการใจกันสักนิดก่อนผิดมากไหมที่ใครคนหนึ่งจะรักเธอ อยากจะให้เธอช่วยเห็นใจ ให้อภัยฉันหน่อยสักแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะให้อภัยฉันหน่อยเธอการที่ฉันแอบรักพอมีหวังน้อยได้ไปเลยน้อยเพราะว่ารักเธอร้อยเปอร์เซ็นต์ไงหวังว่าเธอจะเข้าใจหน่อยสักแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะให้อภัยฉันหน่อยเธอการที่ฉันแอบรักพอมีหวังน้อยได้ไปเลยน้อยเพราะว่ารักเธอร้อยเปอร์เซ็นต์ไงหวังว่าเธอจะเข้าใจให้อภัยฉันหน่อยนะให้อภัยฉันหน่อยให้อภัยฉันหน่อยนะให้อภัยฉันหน่อยหวังน้อยได้ไปเลยน้อยเพราะว่ารักเธอร้อยเปอร์เซ็นต์ไงหวังว่าเธอจะเข้าใจ ขอบคุณค่ะ
เขาเนี่ยจะเติบโตแล้วก็กลายเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในในอนาคตเลยก็ว่าได้นะคะเอาเป็นว่าตอนนี้สักครู่นี้เนี่ยเราได้ชมความน่ารักไปแล้ว
แล้วล่ะ ค่ะ
แต่ของจริงค่ะกำลังจะมาอีก
มารอเราอยู่แล้วนะคะสำหรับน้องฟังฟังทศเกิลและน้องเนเน่ทศเกิลค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองคนด้วยค่ะ
แค่ต้องทำใจว่าเธอได้จากไปแล้วแค่ต้องทำใจไม่เป็นไรแค่อกหัก ต้องไม่คิดมากจะคิดมากให้นอนพักต้องไม่งอแงไม่ฟูมไฟจะได้ลืม พยายามที่จะฝึกพยายามจะศึกษา หาทางให้มีพลังให้ลบคนที่คิดถึง หากมีอาจารย์ในด้านนี้และอาจารย์จะใจดีจะฝากตัวเป็นศิษย์ให้สอนที อยากมีวิชา ที่ช่วยสะกดใจ สกัดจุดไว้ อย่าทำใครที่ทำเธออยากมีวิชา ที่ช่วยล้างสมองไหลสกัดจุดไว้ ให้ใจชาน้ำตาหยุดก่อนจะไหลริน ออกไปเที่ยวบ้างอย่าให้ว่างจะหวั่นไหว แต่ใจมันรวนจะใครชวนก็ไม่ไป ข้อความในไลน์จะต้องลบจะลบไหม แต่มันไม่ง่ายจะใจมันยังเสียดายพยายามที่จะฝึกพยายามจะศึกษาหาทางให้มีพลังให้ลบคนที่คิดถึง หากมีอาจารย์ในด้านนี้และอาจารย์จะใจดีจะฝากตัวเป็นศิษย์ให้สอนที อยากมีวิชา ที่ช่วยสะกดใจ สกัดจุดไว้ อย่าทำใครที่ทำเธออยากมีวิชา ที่ช่วยล้างสมองไหลสกัดจุดไว้ให้ใจชาน้ำตาอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเอียวนะคะ สวัสดีค่ะฟังฟัง tossagirls นะคะ
สวัสดีค่ะเนเน่ tossagirls นะคะ
ค่ะ เพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ชื่อว่าเพลงสกัดจุดค่ะ เป็นเพลงใหม่ของพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ปล่อยเองใช่ค่ะ ต่อไปนะคะถึงคิวแล้วที่ เค พี Angel นะคะ จะมาขอเสียงปรบมือให้ เค พี Angel เลยค่ะ
ฉันเป็นแค่จุด เล็กเล็กในจักรวาลโตโต เดินทางช้าๆล้านแสนพันกิโล จนได้เจ ได้พบกอดเธอเสี้ยวนาทีสบตา เหมือนว่าหยุดเวลา หยุดเธอรา หยุดดารา เคลื่อนไหวแค่ฉัน กับเธอ รู้ฉันรู้ไม่ใช่ไม่รู้ปลาต้องอยู่ในน้ำไม่อาจว่ายได้บนฟ้าแม้ฝืนก็ตามพยายามแต่ห้ามใจไม่ได้ จับมือฉันไว้ก่อนอย่าปล่อยมือฉันไป ไม่ว่าคืนนี้จะเกิดอะไร ขอแค่มีฉันมีเธอและดวงจันทร์ที่อยู่เป็นพยานกับดาวอีกนับร้อยพัน ยิ่งให้มาเรียงร้อยและฝันคอยประสานจักรวาลยิ่งใหญ่โปรดคงใจเอาไว้ก่อน
ขอบคุณค่ะ ก็เพลงต่อไปนะคะก็จะเป็นซิงเกิลใหม่ของซิงไม่ใช่ซิงเกิลใหม่นะคะ เป็นซิงเกิลของ เค พี เองนะคะ ซึ่งชื่อเพลงว่า Love เอยนะคะ ก็จะรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแสนนาน เหมือนรู้ใจทุกอย่าง แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งเธอไม่เคยได้ฟัง เพราะฉันไม่กล้าบอก ตอนที่เธอ คุยกับใคร ใจทั้งใจแอบเววา เธอจะรู้ไหมเพื่อนคนนี้ไม่เหมือนเดิมไม่รู้ว่าเธอฉันนั้นนะเป็นคนเริ่มแต่มันเกิดแอบระเบิดอย่างช้าๆรักเอ่ยไม่เคยมีปุ่มไว้ ไว้ให้ใจกด love บ่งบอกในความรู้สึก รักเธอ ก็เลยต้องซ่อนไว้ ข้างในแต่ไม่ลึกมองตาสิคงเข้าใจ เธอจะรู้ไหมเพื่อนคนนี้ไม่เหมือนเดิมไม่รู้ว่าเธอฉั
น่าเป็นคนเร็วแต่มันเกิดแอบเปิดอยากจะช้า รักเอ่ยไม่เคยมีปุ่มไลค์ไว้ให้ใจกด love บ่งบอกในความรู้สึก รักเธอ ก็เลยต้องซ่อนไว้ ข้างในแต่ไม่ลึกมองตาสิคงเข้าใจ รักเอ่ยไม่เคยมีปุ่มไลค์ไว้ให้ใจกด love บ่งบอกในความรู้สึก รักเธอ ก็เลยต้องซ่อนไว้ ข้างในแต่ไม่ลึกมองตาสิคงเข้าใจ Ooh, no. Ooh, na, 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 na. ขอบคุณค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลย
มากเลยนะ
น้องๆทุกคนเนี่ยมีความน่ารักนะคะแล้วก็ความสามารถเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหจัดเต็มกันทุกคนเลยทีเดียวค่ะ ความสามารถเยอะขนาดนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้น้องๆนะคะ แนะนำตัวกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แนะนำตัวเอง ค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ น้องนิ้งโทนี่นิ้งค่ะ
เย้
เย้
สวัสดีค่ะฟังฟังสเกิลค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ เนเน่ tossagirls ค่ะ
ว้าว น้องๆทั้งสี่คนนะคะน่ารักมากๆเลย
ฝากติดตาม เค พี Angel นะคะได้ในเอ่อทาง ไอ จี นะคะ เค พี Angel underscore official นะคะ แล้วก็ TikTok เค พี Angel underscore official นะคะ แล้วก็เพจ Facebook นะคะ ชื่อว่า เค พี Angel ค่ะ
ว้าว ติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับน้อง
ค่ะ
เค พี Angel คนต่อไปค่ะสาวน้อยมากความสามารถของเรา
ค่ะก็ฝากติดตามเอ่อโพนี่นิ้งเพลงให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ ทางช่องทาง TikTok ชื่อว่าโพนี่นิ้งค่ะ ไอ จี ก็ชื่อว่าโพนี่นิ้งค่ะ แล้วก็ Facebook โพนี่นิ้งค่ะ
น่ารักมากๆเลยนี่ ต่อเลยค่ะ
ค่ะของพวกเรานะคะ tossagirls ค่ะเพิ่งมีเพลงปล่อยมาปล่อยไปใหม่นะคะ ชื่อว่าเพลงสกัดจุดค่ะ ที่เพิ่งโชว์ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อืม
แล้วก็สำหรับช่องทางการติดติดตามส่วนตัวนะคะ ของหนูชื่อว่าฟังฟัง tossagirls ค่ะทั้ง ไอ จี TikTok แล้วก็ Facebook เลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะสำหรับของหนูนะคะ ของเนเน่ก็มีช่องทางการติดตามก็คือ ไอ จี Facebook แล้วก็ TikTok นะคะใช้ชื่อว่าเนเน่ tossagirls เช่นกันค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ
สวัส ค่ะน้องนิ้งโพนี่นิ้งค่ะ สวัสดีค่ะ เค พี Angel ค่ะ
ซิงเกิลแรกชื่ออะไร
ซิงเกิลแรกชื่อว่าลูกอมปีศาจค่ะ
อะไรนะ
ลูกอมปีศาจค่ะ
อ๋อยอดวิวเยอะไหมเท่าไหร่
ตอนนี้น่าจะประมาณหนึ่งล้านสองล้านหนึ่งล้านประมาณเกือบเกือบสองล้านค่ะใช่ค่ะ
เธอคิดจะมองมองฉันเป็นขนมที่กินง่าย แต่หากเธอไม่จริงจังจงระวังสักวันจะเสียใจ ถ้าเธอคิดว่าฉันน่ะกินง่ายระวังติดคอตาย
ซิงเกิลล่าสุดชื่อว่าอะไร
สกัดจุดค่ะ
อะไรนะ
สกัดจุดค่ะ
จากจุดยอดวิวเยอะไหม
ก็ตอนนี้ประมาณหกหมื่นค่ะหกหมื่นกว่าค่ะ
มาที่น้องโพนี่หน่อย
โพนี่น้องโพนี่
สวัสดีค่ะ น้องนิ้งโพนี่นิ้งค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยพี่เก่งสอนอะไรบ้าง
พี่เก่งก็จะสอนเรื่องการร้องเพลงการแบบเอ่อแบบจิตวิญญาณของเราทั้งหมดนะคะเปล่งออกมาให้หมดเลย
หนูมีซิงเกิลของตัวเองยัง
มีแล้วค่ะ
ชื่อว่าอะไรคะ
ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ปล่อยมากี่เดือนแล้วใน YouTube
เอ่อประมาณเดือนกว่า
ยอดวิวดีไหมคะเยอะไหม
ๆเยอะอยู่
กี่วิวสองถึงแสนไหม โอ้เก่งมากเลยดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
ชอบมองตาชอบทำให้เพลอทำให้คิดไปไกลชอบมาคุยมาทำเป็นยิ้มทำมันคนรู้ใจทั้งที่เธอไม่คิดอะไรหรอกฉันแค่พยายามบอกเตือนว่าใจมาตลอดฉันชอบเธอพยายามที่จะไม่คิดยังไม่ทันหายใจก็มีเธอไม่อยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ทำไง เตือนว่าใจไม่ได้หรอกวันนี้ฉันคงต้องบอกคำที่ฉันเก็บไว้ ผิดมากไหมที่ใครคนหนึ่งจะรักเธอ อยากจะให้เธอช่วยเห็นใจ ให้อภัยฉันหน่อยสักแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะให้อภัยฉันหน่อยโทษทันที่ฉันแอบรักพอมีวันน้อยๆได้ไป ลอยๆเพราะว่ารักเธอร้อยเปอร์เซ็นต์ไงหวังว่าเธอจะเข้าใจ ส่งออกความคิดนิงกี้ให้ดังไปและมันมาจากความรู้สึกที่อยากจะรู้ความจริงเธอคิดไงอู้ ก็ไม่อยากได้ยินคำลงจากปากใครแค่อยากได้ยินว่าเธอน่ะคิดถึงฉันเหมือนกันทุกวันไงอุ๊ปส์ อยากให้เธอตั้งใจฟังฉันก่อนวันนี้ฉันมีความลับในใจอะไรที่ฉันอยากจะบอกอุ๊ปส์ ก็ไม่รู้ว่าเธอจริงจังหรือแค่หลอกแล้วมาทำให้ใจฉันสั่นฉันไม่ดูอาการใจกันสักนิดก่อนคิดมากไหมที่ใครคนหนึ่งจะรักเธอ อยากจะให้เธอช่วยเห็นใจ ให้อภัยฉันหน่อย
วันนี้น้องนิ้งเป็นไงบ้างคะมาโชว์กับพี่พี่ whiteline มิวสิก
สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากมากเลยค่ะ
มีใครบ้างนะคะ
มี เค พี Angel แล้วก็พี่ฟังฟัง tossagirls แล้วก็เนเน่ tossagirls ค่ะ
อืมค่ะ แล้วตอนโชว์ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
เป็นยังไงมั่ง เล่าให้ฟังหน่อยตอนโชว์ตอนโชว์
ก็ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ ลนลน
ล้นๆแต่โชว์ออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ กับวันนี้ในงาน daradaily ที่ไหนนะคะ
ที
เอ็ม บีเค
่
Center
ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันน้องนิ้งในงานหน้านะคะ กับโพนี่นิ้งบาย
ให้อภัยฉันหน่อยเจ้าคนที่ฉันแอบรักพอมีวันน้อยๆไม่เป็น
ตอนนี้น้องนิ้งก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ นิงกี้ลาซัมมิว